พามาดูวิว อันนี้ก็จะเป็นแบบตรงติดภูเขาใกล้ๆแถวภูเขา แต่ก็ยังไม่ได้ติดมากค่ะ นี่ค่ะบ้านนอกนะคะ ภูเขา นี่ค่ะซุยบะนะคะ ซุยบะ ซุยบะหรือผักบุ้ง ไม่ใช่หรือ ผักติ้วนะคะผักติ้วต่างแดนนะคะผักติ้วต่างแดนผักติ้วฝรั่ง มันอยู่ญี่ปุ่นก็เลยไม่ใช่ฝรั่งนะคะ <laughs> ผักติ้วต่างแดนต้นจะพุ่มๆเตี้ยๆแบบนี้นะคะเขาจะกินก้านดอกแบบนี้ค่ะกินก้านดอกเนาะ กินก้านดอกรสชาติเปรี้ยวกินดิบได้กินดิบได้ กันไม่เคยเอาไปแกงส้มแกงอะไรนะแต่ไปทำน่าจะโอเคแต่ว่ากินดิบได้กินเป็นสลัด อะไรแบบนี้เนาะ กินเหมือน มะขามมะยมอะไรอย่างเงี้ยได้เลยนะถ้าสำหรับใครแบบว่าอยากกินของเปรี้ยวนะ แบบธรรมชาตินี่ค่ะ อันนี้ต้นเล็กหน่อยเตี้ยๆแบบนี้นะเขาก็จะออกดอก ก้านดอกค่ะออกก้านดอกแบบนี้เนาะ เปรี้ยวนะคะเปรี้ยว ขึ้นอยู่ตามทั่วไป ขึ้นอยู่ทั่วไปเลยค่ะ ก็มีนะคะแต่ว่ายังไม่ออกดอกกำลังจะมานะนี่กำลังจะมาค่ะ แบบนี้ก็ได้มันอ่อนๆเนาะอ่อนๆไม่ได้เก็บได้นี่ นะ ดันดีไลออนกำลังออกสวยงามเลยค่ะ ดันดีไลออนกำลังออกสวยงาม นี่ค่ะ สวยงามมากใบกำลังอ่อนๆ แต่เราไม่เก็บนะคะเพราะว่ามันเป็นข้างถนนเลยอะข้างถนนสวยแบบนี้สวยก็เอาไว้มันอยู่ข้างถนนเนาะ ถ้าเรามาเก็บเขี่ย <laughs> คนขับรถไปมาอาจจะแบบ นะ นี่ค่ะเพียบเลยสวยดีนะเพื่อนธรรมชาติมันก็เป็นธรรมชาติของสปริงอะเนาะก็เอาไว้แบบนี้เนาะ ถ้าเราจะเก็บแล้วก็ไปเก็บแถวบ้านนะการลองกินครั้งหนึ่งแล้วก็โอเคก็อร่อยดีแต่ก็ เอาไว้มันสวยๆจะดีกว่าเนาะ เนี่ยเพราะมันสวยน่ารักดีอะ ดันดีไลออน โมกิก็มีนี่ข้างๆก็จะเป็นโยโมกิเลย นี่โมโยโมกินะคะ ต้นเขาจะเป็นสีขาวๆมีเงินเงินข้างล่างใบแบบนี้ขึ้นทั่วไป รันดีไลออนกำลังอ่อนน่ากินมากเลย อย่างเงี้ยอ่อนๆน่ากินนะเพื่อน ดอกมันก็กินได้นะไปทำเทมปุระ สวยดีค่ะ เป็นหญ้าตำแยสีม่วงนะ แต่ที่นี่เขาไม่ค่อยกิน ไม่รู้กินได้หรือเปล่านะ แต่ว่าที่ญี่ปุ่นจะไม่กินนะคะ เนี่ยหญ้าตำแยสีม่วง สวยดี คือผักติ้วเป็นพุ่มๆไปเลยว่า ยังไม่ออกก้านดอก นี่เต็มเลยค่ะ เต็มเลย เต็มข้างภูเขาเลย อันนี้ก็ใช่นะคะ นี่ก็ใช่ นั่นก็ใช่ นู่นก็ใช่ มีทั่วไปตามข้างภูเขานะคะ ก็กินได้นะ อาซามินะ อาซามิ เดี๋ยวแต่ว่าเราเดี๋ยวเราไปเก็บที่บ้านนะ ที่บ้านมีค่ะ อันนี้กินได้ภาษาญี่ปุ่นเรียกว่าซามิ ไม่ใช่ว่าอาซามิ ไม่ต้องรีบ ใบจะเป็นขนแบบนี้นะ ถ้าก็จะกินต้นนะคะ กินต้นมันค่ะ นี่ใบเป็นอย่างนี้เลย จะมีขนแบบเจ็บด้วยนะ ถ้าจับแบบใกล้ๆ จับแบบมือเปล่าอะไรเงี้ย ต้องระวังค่ะ นี่ก็คืออาซามิเหมือนกันนะ อาซามิ เป็นขนขนต้นใหญ่ๆแบบนี้เลย ใหญ่ๆแบบอย่างนี้เลยอ่ะ นี่ค่ะ พามาดูหญ้าข้างทางกินได้มีอะไรบ้าง มีผักติ้วฝรั่ง มีโยโมกินะคะ ก็โกดจุลาลำพานะคะ แต่เรียกโยโมกิน่าจะแบบสั้นกว่าเนาะแล้วก็ผักอาซามิสามละสี่กับอะไรเพื่อนๆดอกซีเซงด้วยมีดอกนาสีสัตว์บานอยู่ตรงนี้หนึ่งดอกนะคะ นี่ค่ะก็จะเป็นผักหญ้ากินได้ข้างทาง ส่วนมากก็จะมีฤทธิ์เป็นสมุนไพรด้วยค่ะเพื่อน แต่ว่าเราต้องเช็คดูดีว่าร่างกายเราเป็นธาตุอะไรอย่างนี้นะ เป็นธาตุเย็นธาตุร้อนอะไรมากกว่ากันอะไรอย่างนี้เนาะ อย่าไปกินเยอะนะคะ กินเยอะถ้ามันกินแล้วรู้สึกไม่ดีก็ไม่ต้องกินนะคะเพื่อน แต่ถ้ารู้สึกกินแล้วดีก็ให้กินนิดหน่อยนะ ไม่ใช่กินแบบทีเดียวเยอะๆนะ นี่ค่ะ สมุนไพรทั้งนั้นนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวกลับแล้ว จอดรถพาเพื่อนดูวิว ดูผักข้างทาง แล้วก็ได้ผักติ้วไปกินจ้ะ